มาครับ วันนี้เราขับ BYD Dolphin ไปชะอำกัน ไปหาดปึกเตียนกันนะครับ เรา reset trip เป็น trip A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะ อันนี้ผมตั้งรถเป็น dynamic นะครับ คลิปนี้จะไปอย่างช้าๆนะครับ ไม่ไปเร็ว ก็ออกมาจากบ้านแถววัชรพลนะครับ แล้วก็ขึ้นทางด่วนสุขาภิบาล ห้า จะไปลงพระรามสอง แล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสอง กิโล แบตเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้แบตไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้กำลังจะถึงพระรามเก้าครับ แล้วก็ขับมาถึงสะพานแขวนนะครับ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้แบตไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำลังขึ้นสะพานแขวนนะครับ เนี่ยผมอยากให้สะพานที่สองเสร็จเร็วๆจัง สะพานที่สองนะครับ เขาจะใช้ชื่อว่าสะพานพระรามสิบ จะเป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทยนะครับ จะมีการช่องจราจรถึง แปด เลน แล้วก็ความยาวของสะพานนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร แล้วก็สูงถึง สี่สิบเอ็ด เมตรเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นชื่อว่าสะพานพระรามสิบ แต่คงอีกนานครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ตอนทางลงนะ เหมือนจะเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ขาดอีกยาวไกลเลยครับ น่าจะอีกหลายปีเลยครับ กว่าจะเชื่อมกับทางด่วนพระรามสอง แล้วก็ตอนนี้นะครับ ขับมาถึงพอโทชิโน่นะ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวนะครับ พอโทชิโน่นะครับ มีจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น ดี ซี อยู่ตั้งสองจุดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมแวะชาร์จไปเลยนะครับ เพราะว่าเรากินข้าวอยู่แล้ว สบายมาก เราก็เดี๋ยวซื้อของขวัญไปจับฉลากด้วย ข้างหลังมีฟู้ดแลนด์ครับ ก่อนชาร์จนะครับ เรามาดูแบตเตอรี่กัน อันนี้ขับจากบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาถึงพอโทชิโน่เหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ หายไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวชาร์จจนเต็มเลยครับ ความแรงของตู้นะครับ ที่ปล่อยไฟออกมาณขณะนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์นะ ถือว่ากลางๆนะครับ แต่ว่าผมชาร์จแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แค่เดินไปเข้าห้องน้ำก็เต็มแล้วครับ อ่า เรามาดึงออกนะครับ เดี๋ยวท่านอื่นจะได้ชาร์จต่อ เนี่ย สังเกตว่าแค่ผมเดินไปเข้าห้องน้ำนะครับ มี เอ็ม จี สี่ มาจอดชาร์จอยู่ข้างๆแล้ว เก็บหัวชาร์จปิดฝานะครับ แล้วเดี๋ยวเราขยับรถไปจอดที่อื่น ก็ใช้ค่าชาร์จทั้งหมดนะครับ แปดสิบสามบาทจุดห้าสิบสาม สตางค์นะ เนี่ยเขาบอกว่าชาร์จไปทั้งหมด สิบเอ็ด หน่วยนะครับ ข้อดีของตู้นี้คือชาร์จก่อนแล้วค่อยจ่ายนะครับ ไม่ต้องเติมเงิน เนี่ย อันนี้ผมจ่ายผ่าน เอส ซี บี เลย ก็ผ่าน เอส ซี บี Easy App นะครับ แล้วก็กดชำระได้เลย ขั้นตอนการชาร์จนะครับ ก็เปิดแอป Alexa สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เสียบหัวชาร์จให้แน่น แล้วก็เริ่มการชาร์จได้เลย ข้างๆมี เอ็ม จี มาจอดชาร์จอยู่อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวผมเลื่อนไปจอดที่อื่นเพราะว่าเต็มแล้ว ทำไมเราต้องออกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งออกใช่ไหม เห็นไหมฮะ แป๊บเดียว เอ็ม จี อี พี ก็มาเสียบ แต่ถ้าผมไม่ออกเขาก็ไม่มีที่ชาร์จ นะ ฉะนั้นใครชาร์จเต็มนะครับ เต็มแล้วออกเลย ผมก็ย้ายมาจอดตรงสะพานลอยตรงนี้ อ่า ลืมถ่าย กินข้าวที่ถูกและดี แล้วก็ซื้อของขวัญไปจับฉลากกับของเล่นเด็ก แล้วเดินทางกันต่อครับ แบตเตอรี่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง จริงๆไม่ชาร์จก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอะไหนๆก็กินข้าวแล้วเราก็ชาร์จไปเลย เนี่ยมีรถมาชาร์จตลอดเวลาเลยครับ เปลี่ยนคันไปเรื่อยๆนะ จริงๆมีที่ชาร์จตรงสตาร์บัคอีกนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ชาร์จได้สองจุดเลย ไปครับ คราวนี้เราจะยิงยาวไปจนถึงหาดปึกเตียนเลยนะครับ ไปที่พักเลย เพราะว่าเด็กกินข้าวหลับแล้ว เราก็ยาวเลยครับ ถนนพระรามสองนี่น่ากลัวจริงๆ ก่อสร้างอยู่บนหัวเราตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็เข้าแยกเพชรบุรี ราชบุรี แล้วก็ทางเข้าหาดปึกเตียน ถึงแล้วครับ ที่พักชื่อว่าปึกเตียนคาบาน่าบีชรีสอร์ท ก็ไปเช็คอินกับกลุ่มเพื่อนๆอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีลานจอดรถนะครับ อยู่ตรงนี้ ใครมาก็ search ได้เลย เดี๋ยวผมแนะนำที่พักให้ดูกัน เราวิ่งมาจากบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดแปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาแนะนำบ้านพักกัน บ้านพักจะมีทั้งหมด สิบ หลังนะครับ ด้านซ้ายนี่ที่ผมชี้ให้ดูจะเป็นบ้านเดี่ยว สี่ หลัง แล้วก็ด้านขวาเป็นบ้านเดี่ยวอีก สี่ หลังนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นบ้านเดี่ยวแบบ สอง ห้องนะครับ ที่มีประตูทะลุถึงกัน จะราคาแพงหน่อย อันนี้ผมจองด้านหลังไว้ทั้งหมดเลยครับ ที่พักอันนี้เดินมาตรงๆนะครับ จะมาตรงที่เป็นรูปปั้นนางยักษ์นะครับ ของพระอภัยมณี แล้วก็เป็นหาดนะครับ แต่เป็นหาดแบบเล่นน้ำไม่ได้ ถ้าจะเล่นน้ำต้องเดินไปทางขวาอีกนิดนึงครับ จะเป็นหาดทราย อ่า จุดตรงนี้ไม่แนะนำให้เดินเข้าไปนะครับ เพราะว่าคลื่นแรงและลื่น หน้าที่พักก็มีเปยวนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะหน้าบ้านต่างๆ พื้นเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ เรามาดูข้างในกันบ้าง นี่ครับ เปิดเข้ามาก็มีโซฟาสำหรับนั่ง และด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นทะลุอีกห้องหนึ่งสำหรับพักเป็นหมู่คณะ มีตู้เย็นเล็กนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีกาต้มน้ำร้อน มีทีวี และห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นห้องอาบน้ำ ก็โอเคนะครับ น่ารักดี ราคาคือพันต้นๆนะครับ ไม่ได้แพงมาก ที่นอนก็จะเป็นเลื่อนติดกันได้ แล้วก็แยกกันได้นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ใหม่ค่อนข้างเย็นเลยครับ อ่ะ คราวนี้มาดูห้องของบ้านเดี่ยวกันบ้างนะ อันนี้เป็นตัวบ้านเดี่ยว นี่เป็นห้อง แล้วก็จะมีทางขึ้นไปเป็นชั้นบนนะครับ อีกเตียงหนึ่งอยู่ข้างบน น่ารักดีครับ ขึ้นบันได ประมาณว่าห้องใต้หลังคาอีกห้องหนึ่งนะครับ มีที่นอนแล้วก็มีแอร์ ประมาณนี้ครับสำหรับห้องนอน ตอนเย็นไม่ต้องหาอาหารนะครับ สั่งอาหารได้ นี่มีร้านอาหารครัวปลาโลมาอยู่ด้านข้างนะ ก็สั่งเป็นหมูกระทะมากินกันนะครับ แล้วก็ของเด็กๆก็จะเป็นข้าวผัด แล้วก็ปาร์ตี้ปีใหม่นะครับ จับของรางวัล แล้วก็เล่นเกมกันนิดหน่อยก่อนตอนเช้านะครับ แล้วตอนเช้ามีอุบัติเหตุนิดนึงก็เลยไปโรงพยาบาลกัน แล้วค่อยกลับมาที่พักอีกรอบครับ ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะรีบไป เลยทำให้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ วิ่งไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เช็คเอาท์แล้วนะครับ ก็เข้าไปหาดชะอำไปนั่งกินข้าวกันริมทะเล ตอนนี้วิ่งไป สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นับจากบ้านมานะครับ แต่ว่าเรามาชาร์จเต็มที่พอร์โทชิโน่ครั้งหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปหาดชะอำสองครั้ง ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแวะกินข้าว แล้วอย่าไปสวนสัตว์ต่อ นี่ครับบรรยากาศหาดชะอำนะครับ มีกีฬาเล่นเต็มน้ำเลย ทั้งบานาน่าโบ๊ท แล้วก็มีเล่นว่าวนะครับ แล้วก็มีเครื่องร่อนเตียงผ้าใบโซนนี้ สามสิบ บาทต่อเตียงนะครับ แล้วก็ตรงนู้นมีร้านอาหาร เป็นหาดที่ของขายตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยก็ซื้อของเล่นให้เด็ก หลังจากนั้นก็ไปฟาร์มนะครับ ให้เด็กๆได้เล่นกัน ชื่อว่าพันธ์สุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะ ก็ที่นี่นะครับ ถ้าเข้าที่ปึกเตียนคาบาน่าบีชรีสอร์ทนะ เขาจะมีบัตรให้เข้าฟรี แถมมีขนมให้ด้วยนะครับ รับตอนขาออกได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็ออกจากฟาร์มแล้วนะครับ กำลังจะกลับบ้านเลย ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร แล้วเรามาดูที่ จี พี เอส กันนะครับ ว่าถ้ากลับบ้านจะถึงไหม แบบไม่ชาร์จอีกแล้ว กลับถึงบ้านนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร แปลว่าวิ่งรวดเดียวถึงนะครับ เราสามารถมาชะอำโดยที่เราไม่ต้องชาร์จได้เลยนะครับ นับจากบ้านวัชรพลมาถึงชะอำนะ แต่ถ้าแวะกินข้าวก็ชาร์จแบบผมก็ดีนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วเราไปดูกันนะครับว่าวิ่งถึงบ้านจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งถึงพระรามสองแล้วนะครับ รถเหลือแบต สิบหกเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก แปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งห่างจากบ้านอีก ห้าสิบ กิโลเมตร ถ้าเราไม่ชาร์จถึงบ้านแน่นอนครับ ยิงยาวไปเลย อ้าว เลี้ยวเข้าโลตัส เด็กตื่นพอดีครับ ก็เลยต้องแวะหาของกิน แล้วโลตัสมีที่ชาร์จแบบ supercharge อยู่ ไป เราไปชาร์จกัน
ตอนแรกจะยิงตรงถึงบ้านเลยครับ เหลือ อีก เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ถึงดาวคะนองแล้ว ตัวเล็กตื่นพอดี ก็เลยต้องแวะกินข้าว อีกแค่ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรถึงบ้าน รถวิ่งได้อีก เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แวะกินข้าว นะครับ ยี่สิบสี่ นาทีได้มา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าชาร์จอยู่สองคันนะครับ ก็ความแรงจะต้องโดนหาร หนึ่งร้อยสิบสอง บาท สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ นี่ชาร์จอยู่สองคัน เป็น เนต้า วี กับ Dolphin เดี๋ยวเราปลดนะครับ ก็สิ้นสุดการชาร์จ ชิป สิ้นสุดการชาร์จ ดึง เก็บ ปิดฝา เรียบร้อยครับ
ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนก่อนที่ผมออกจากโลตัสนะครับ แบตเป็น สี่สิบเก้า หลังที่เราชาร์จนะ ก็คือเราใช้ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก อ่า Google Map ประมาณ สี่สิบ โล ใช้ไปจริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ชาร์จเลยก็จะเหลือมาถึงบ้านประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สรุปว่าถ้าเราขับไปชะอำแล้วเราไม่ได้เที่ยวอะไรเลยอะ เราไม่ต้องชาร์จ แต่ว่าผมอะ ไปไปมาๆหลายที่ อ่า ทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ทั้งหมดประมาณนี้ครับ สำหรับ การใช้งาน byd Dolphin แล้วก็คลิปเที่ยวของผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ